สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ครับที่ สามสิบ ธันวาคมแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เหลืออีกวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะ เราจะข้ามปี หกหก ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องอ่ะหวังว่าหลายท่านคิดว่าน่าจะเดินทางถึงที่หมายถึงบ้านเกิดของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานถนนโล่งนะ มีพี่น้องหลายท่านส่งภาพมาบรรยากาศกำลังเดินทางบ้างครับ บางท่านถึงหนองคาย บางท่านถึงเชียงใหม่แล้ว บางท่านถึงอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ โอ้โห สารพัดทุกทุกภาคของแผ่นดินไทยเลยพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องที่หวยไปถึงกันแล้ว แล้วก็น่ารักมากครับ ส่งภาพมาบางคนก็กำลังทานข้าวกับครอบครัวนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนนะ เป็นความอบอุ่นที่เห็นแล้วแบบรู้สึกแหม่ดีจริงๆครับ อิจฉาเล็กๆ นะที่ได้เห็นพี่น้องยังมีครอบครัวยังมีคนที่เรารักอยู่นะครับนะของผมก็อยู่ที่นี่ก็มีคนที่รักอยู่เหมือนกันอยู่ในครอบครัว แต่ว่าไม่ได้เดินทางไปไหนนะ ก็ดีใจที่เห็นพี่น้องเกือบทุกท่านเลยนะครับไม่น่าจะทุกท่านแล้วนะถึงที่หมายกันแล้วแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ประมาณ สามสี่ วันที่ได้พักผ่อนกันนะครับ แล้วก็กลับมาเติมเต็มนะครับ มาร่วมกันทำงานต่อในปีมังกรนะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เรื่องของเออย่าลืม <laughs> อุปถัมภ์ ผู้อุปถัมภ์ช่องนะครับ น้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกครับผลิตภัณฑ์ โอท็อปจากบางบ้าสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกผ่อนคลายสบายอารมณ์แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ เปิดแล้วก็ปาดอืมแค่นั้นจริงๆแล้วท่านจะได้ความหอมเย็นชื่นใจครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท สามสิบบาท ส่งทั่วไทยสร้างสิขวดส่งฟรีไปเลยนะเช้านี้ โอ้เช้านี้มีสองอย่าง มีทั้งกาแฟด้วยเดี๋ยวสปอนเซอร์ใหม่เดี๋ยวจะมาบอก วันที่เดือนมกรานะเป็นกาแฟ <laughs> บอกก่อนนะครับ ราคาไม่แพงด้วย สองร้อยกว่าบาทเองนะอันนี้เป็นเม็ดฟูแดงลังฤทธิ์ครับผม หกร้อยยี่สิบ ยี่สิบเม็ด ส่งทั่วไทยเม็ดฟูแดงลังฤทธิ์ครับช่วยทำให้ ปรับสภาพสมดุลของร่างกายเมื่อวานนี้ช่วงเย็น ก็กราบขออภัยพี่น้องหลายๆท่านละกันที่ไม่ได้บอกกล่าว นะฮะช่วงเย็นเมื่อวานประมาณสักทุ่มหนึ่งก็อยาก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  <laughs> หลังจากที่เมื่อวาน มีอาการหลายคนคงมีอาการผมเองก็มีอาการนะครับมีอาการเขาเรียกอกหักอ่าอกหัก ของนักฟุตบอลเนี่ยประมาณนี้นะก็หลังจากที่ได้ พักพักเลียแผลใจนะครับผ่อนคลายสบายและช่วงบ่ายๆก็ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก็ต้องยอมรับว่าผลการแข่งขันมันทำให้เราช็อกช็อกเล็กๆนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมใจมาเลยสำหรับที่เราจะถูกทุบคาบ้าน <laughs> ถูกทุบคาบ้านนะแต่ว่าช่วงบ่ายก็รู้สึกโอเคก็ได้มานั่งดูนั่งมานั่งนั่งได้ดูเกม ย้อนหลังได้ดูหัดไฮไลท์ได้ดูแมตช์ได้ดูจังหวะแต่ละจังหวะที่เรามีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขนะครับก็ เมื่อวานช่วงเย็นก็ได้เปิดไลฟ์สดเข้ามากับพี่น้องก็ดีใจนะครับ ก็ยังคิดว่าเออคงจะไม่มีใครละเพราะว่าต่างคนต่างเดินทาง เอ้าแต่กลับมามีคนเข้ามาพี่น้องเข้ามาช่วยกันคุยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์นู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่รู้สึกสนุกนะครับ ได้ผ่อนคลายได้แก้เหงานะได้มาพูดคุยกันได้มาระบายกันว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายทุกคนก็มีความเห็นร่วมกันว่า รวมใจส่งใจเชียร์ให้กับทีมเราเหมือนเดิมมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของฟุตบอลแต่ว่าเรามันเป็นมนุษย์ไงนะเป็นมนุษย์ที่มีมีเลือดมีหัวใจมีเนื้อที่แล้วก็มีความรู้สึกที่เราจะต้องมีความรู้สึกรักโลภ โกรธและหลงนะเอออย่างเงี้ยมันก็มีเสียใจเศร้าใจมีบ้างหลายท่านยังบอกเลยบอกโอ้โหพี่ผมร้องไห้เลยแต่ผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมร้องไห้ให้กับทีมไปเมื่อตอนที่เราแพ้แชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นผมไม่เคยร้องไห้กับทีมไปเลยเพราะผมมีความรู้สึกว่าครั้งนั้นในแย่สุดแล้ว นะครั้งนั้นในแย่สุดแล้วสภาพจิตสภาพใจแย่สุดแล้วนะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาทำผมทำอะไรได้นะก็มีอาจมีแบบรู้สึกแหมเซ็งๆนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับเราเมื่อวานก็ได้คุยกันหลายเรื่องถึงจังหวะ ข้อผิดพลาดถึงสิ่งที่การคาดการณ์นะว่าทีมจะต้องทำอะไรต่อไปนะครับหลังจากที่ได้เห็นจุดบกพร่องแล้วเมื่อวานเนี้ยเรา มีโอกาสยิงสามสิบหน นะครับมีโอกาสยิงสามสิบหนจากการที่ได้บอลในกรอบเขตโทษเจ็ดสิบเจ็ดครั้งเยอะมากๆถือว่าเยอะเป็นประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับที่มีโอกาสได้บอลในกรอบเขตโทษเยอะมากมายเจ็ดสิบกว่าครั้ง แต่ไม่สามารถที่จะผลิตสกอร์ออกมาได้แม้แต่เพียงลูกเดียว <laughs> นะ มันเป็นอะไรที่มันจะต้องแก้ไขแล้วอ่ะนะมีและมีโอกาสยิงสามสิบ แต่พระเจ้าตรงกรอบแปดนะครับแล้วถูกเซฟไปทั้งหมดแปดครั้ง จากสามสิบมันเกิดอะไรขึ้นครับนั่นทำให้มีความเห็นว่า กระสุนเราด้านไหม หรือว่า อาวุธเราไม่หนักเพียงพอเมื่อวานนี้ผมเปรียบเทียบเมื่อวานนี้คุยกับพี่น้องในตอนช่วงไลฟ์สดก็เหมือนกับ นักมวยต่อยกันเรานี่แม่งปล่อยหมัดชุดเลย หมัดชุดเต็มเหนียวเลยครับชุดหนึ่งชุดสองชุดสองหมัดชุดสามหมัดชุดสี่หมัดตรงเป็นชุดเลยนะครับ แต่เราไม่มีหมัดหนักเออนะในขณะที่เวสต์แฮม ป้องกันอย่างเดียวปิดการ์ด นะมึงต่อยมา <laughs> กูการ์ดปิดแต่อย่าเผลอนะมึงเผลอมากูตุ้ม ต่อยไม่เยอะแต่หนักนะแล้วเราโดนสองล่วง <laughs> โดนไปสองดอกจากหมัดหนักๆนี่แหละครับเมื่อวานนี้ถ้าเผื่อเป็นการเป็นมวยนะถ้าชูมือผู้ชนะเนี่ย ผู้ชนะ หน้าตานี่บวมปูดเลยเพราะว่าอะไรโดนต่อยเยอะ นะผู้ชนะนะเวสต์แฮมอ่ะหน้าตาจะบวมปูดมากเพราะโดนเราต่อยเยอะไง ต่อยไปโอ้โหน่วมเลยแต่ผู้แพ้อย่าง Arsenal หน้าตาคงจะไม่มีอะไรเลยแต่แพ้น็อก แพ้น็อกสองหมัดนะครับเปรียบเทียบง่ายๆนะก็เหมือนกับว่าเรา พี่ปีต้าบอกเลยบอกโห จะต้องทำการแก้ไขเลยพื้นที่ในจังหวะสุดท้ายในบล็อกอ่าในกรอบเขตโทษเนี่ย สร้างสรรค์โอกาสเยอะมากแต่ไม่สามารถที่จะมีผลงานได้พี่ต้าเขาก็พูดเลยบอกว่ามันมันเป็นอะไรที่ผิดหวังแต่ว่าแล้วก็ในห้องแต่งตัวเขาก็พูดเลยนะครับบอกว่าโอ้โหนักเตะของเขารู้สึกได้เลยว่า รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการเล่นในวันนี้ครับหลายๆคนนะก็ผมคงจะไม่ซ้ำแล้วที่คิด คิดว่าหลายคนคงดูเมื่อวานถ้าเผื่อใครพลาด เรื่องการไลฟ์ตอนช่วงวันทุ่มครึ่งช่วยกลับไปย้อนดูด้วยนะถือมีการดับหนุนช่อง กลับไปดูด้วยแล้วก็ใครอยากเม้นอะไรครับก็เม้นเข้ามานะอยากจะถามอยากอะไรก็เม้นเข้ามายินดีตอบ แล้วเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งที่โดนซ้ำ <laughs> เขาเรียกว่าโดนซ้ำเขาบอกว่าผมโม้ไว้เยอะ <laughs> ก็โดนซ้ำถ้ามาซ้ำกันแบบธรรมดาปกติผมจะโอเคนะเพราะว่าการทำช่องมันมีอยู่แล้วครับจะให้แบบถูกต้องถูกจริต ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะจะให้ถูกใจการจัดช่องการพูดจาได้ถูกใจทุกคน ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เอาเป็นว่าผมจัดสไตล์ผมละกันใครชอบก็ชอบนะก็เพียงแค่เลื่อนออกหรือไม่ดูแค่นั้นเองครับแต่อย่าถึงเข้ามาด่ากันไม่รู้มึงจะเข้ามาด่าทำ อะไร <laughs> นะ ผมรู้เป็นทีมอื่นแหละเมื่อวานนี้เข้ามาด่าแล้วใช้วาจาแบบเฮ้ยกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงไงเออและอย่างกูไม่รู้จักมึงด้วยแล้วมาใช้วาจาที่แบบ ผมไม่อยากจะเล่นงานพวกท่านนะครับวาจาพวกท่านบางทีผมคิดว่าผมมีเพื่อนเป็นทนายนะผมไม่คิดแล้วเล่นแม่งไหมเพื่อนบอกแล้วแต่มึงบอกช่างแม่งนะถือว่าเป็นพวกไอ้เกลียน พวกไอ้ที่ พ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดอ่ะก็เลยมีความคิดสภาพแบบเนี้ย <laughs> เข้ามาเมื่อวานช่วงไลฟ์สดก็ยังมีเข้ามานะโอ้โหแต่ว่าเฮ้ยแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ผมบอกเลยมันทำอะไรผมไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการประจานตัวเองแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาในช่วงของคลิปเนี้ยผมก็ดีดออกเพราะว่าผมไม่อยากจะค้างไว้แล้วเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปตอบโต้เสียเวลากับพวกมันเปล่าๆนะเอามาคุยเกี่ยวกับทีมของเราดีกว่านะเมื่อวานก็ได้คุยกันหลายเรื่องครับถึง สิ่งต่างๆที่ทีมน่าจะต้องทำในตอนนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้ ประมาณสักตีสามตีสี่ครับ The Standard นะผมได้เข้าไป อ่านข่าวนะครับอ่านข่าว The Standard ก็ เขาวิเคราะห์มาอย่างนี้ว่า Arsenal เองนะตอนนี้ มีนักเตะอยู่สามคน นะมีนักเตะอยู่สามคนที่น่าจะควรจะต้อง เสริมทัพเข้ามาในรายของอีแวนโทนี่เนี่ย ต้องอย่างนี้นะ อีแวนโทนี่เนี่ย เอ่อเขาเพิ่งต่อสัญญาไปไม่ใช่เพิ่งต่อสัญญา ตัวของ เบรนท์ฟอร์ดอ่ะ คงน่าจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับในช่วงของมกราอันนี้พูดถึงตลาดมกรานะ เป็นการคาดการณ์จาก Standard นะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์เอามาพูดคุยกันนะไม่ต้องมาหาว่าผมนู่นนี่นั่นนะครับเขาบอกว่า ในรายของอ่า อีแวนโทนี่เนี่ยตัวเบรนท์ฟอร์ดเองอาจจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่า เขาจะมีนักเตะอยู่ สองสาม คนนะครับที่จะต้อง เอ่อเดินทางไปเตะฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับ อีวานโทนี่จะได้ลงเตะในเดือนมกราแล้วนะจะหายจากอาการไม่ใช่หายจากอาการโดย ถูกพ้นโทษพ้นโทษแบนนะแล้วก็เบนเบรนท์ฟอร์ดเองแหละจะมีนักเตะอยู่สองคนซึ่งเป็นกำลังหลักเลยจะต้องไปรับใช้ ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ ส่วนใหญ่ศึกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วนักเตะใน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 แอฟริกาจะไปนะอยากไปกันนะเพราะว่ามันเป็นศึกสำคัญระดับทวีปแบบผมเข้าใจก็คล้ายๆกับชิงแชมป์อ่าสโมสรชิงแชมป์อเมริกาใต้ชิงแชมป์ยุโรปเนี่ยประมาณเนี้ยแอฟริกันเนชั่นครับก็เป็นศึกชิงแชมป์ของทวีปอเมริกาแอฟริกาเขานักเตะก็อยากไปรับใช้ชาตินะครับเพราะฉะนั้น เบรนท์ฟอร์ดเองก็จะขาดกำลังหลักแล้วถ้าเผื่อเขาปล่อยอีแวนโทนี่มันก็ทำให้สถานการณ์ของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งตอนนี้ ต้องบอกตรงๆว่าเบรนท์ฟอร์ดสถานการณ์ไม่ดีนะครับ แข่งทีไรก็จะแพ้แพ้แพ้ลูกมันลูกทีมของพี่โทมัสแฟรงก์อ่ะรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะเสถียรเลยตอนนี้ล่าสุดก็ถูกหมาป่าอัดอีกนะอ่าบุกถูกหมาป่าอัดอีกเพราะนั้นก็ทำให้ ในรายของตัว อีแวนโทนี่น่าจะเป็น choice หลังๆไปเลยหรืออาจจะไม่ต้องพูดถึงเลยในมกราคมนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวจาก The Standard นะมันก็เลยทำให้ ทาง Standard เขามองว่า Arsenal น่าจะเข้าข่ายกับสามนักเตะ นะครับสามนักเตะมีนักเตะสามคนที่เข้าข่าย คนแรกคือศูนย์หน้าของไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นครับที่ ยิงประตูในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมดเก้าลูกแล้วแล้วก็แอสซิสต์ไปเจ็ดนะครับเป็นนักเตะทีมชาติไนจีเรียนะวิกเตอร์บอนิเฟสนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะวิกเตอร์วิกตอร์บอนิเฟสอ่านถ้าอ่านอย่างนี้นะครับนักเตะวัยยี่สิบสามขวบอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูกันอ่าวิกตอร์โบนิเฟส นะนะเป็นศูนย์หน้าของเป็นกองหน้าของไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นลูกทีมของพี่ชาบี้อลองโซ่อ่ะ ค่าตัวจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ ถึงประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว ต้องตามดูกันเป็นนักเตะที่สูงนะ สูงเลยละสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับแล้วก็ เป็นศูนย์หน้าที่แบบมีความคม นะมีความคมมากๆ เขาเนี่ยย้ายมาจากยูนิโอนนะครับก่อนหน้านี้ก็อยู่โบโดกริมนะครับลีซัพพลายอะไรพวกนี้นะแล้วก็ย้ายมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อตอน อ่า ต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดี อันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับยังไม่ได้มีการอะไรมากมายนะเอามาให้ฟังนะเอามาให้ฟังเอามาพูดให้ฟังก่อนว่าความเชื่อมโยงเดอะสแตนดาร์ดเขาวิเคราะห์น่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวเนี้ยผมเคยดูถ่ายทอดสดบุนเดสลีกาแต่ว่าไม่เห็นบ่อยต้องยอมรับว่าตัวของวิกเตอร์บอนิเฟสเนี่ยวิกตอร์วิกเตอร์บอนิเฟสเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเพราะนั้น ค่าตัวถ้าเกิดประมาณนี้นะตอนนี้น่าอยู่ประมาณที่ ยี่สิบหกจุดห้า ล้าน นะครับ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านก็เดี๋ยวลองตามดูกันว่ายังไงอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเนี่ย ถ้าถามจำจำใจที่วิเคราะห์นะมันจะเป็นไปได้เหรอเพราะมันไม่ค่อยมีข่าวมากับเราเลยนะก็คือของโลโตโรมาติเนสครับจากอาร์เจนตินาคนนี้ของอินเตอร์มิลานอ่ะถ้าใคร เป็นสาวกของอินซีอ่าของฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับก็น่าจะรู้นะนักเตะวัย ยี่สิบหก ขวบครับจากอินเตอร์มิลานเป็นตัวยิงเหมือนกันเป็น striker เหมือนกันแต่ค่าตัวไม่ธรรมดาเลยสำหรับตัวของเลาโตโรมาติเนสนะครับตอนนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ เขาใช้คำว่าประมาณ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ ล้านแต่ผมว่ามันน่าจะน่าจะมีบวกบวกเข้าไปอ่ะ <laughs> น่าจะมีบวกบวกเข้าไปอ่ะอยู่กับอินเตอร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับย้ายมาจากแรสซิ่งในอาร์เจนตินานะตอนนั้นย้ายเข้ามาด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เลย ตอนนี้ก็เลยแล้วก็เป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งเลยของอินเตอร์มิลานก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีหลายฤดูกาลแล้วครับล่าสุดฤดูกาลนี้เล่นไปแล้วยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูแล้วนะครับในทั้ง ยู ซี แอล สอง แล้วก็ในกาโชเซเรียอา สิบห้า แอสซิสต์ไปสองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างคมเลยทีเดียวสำหรับตัวของ เลาโตโรมาติเนสนะครับอีกคนหนึ่งครับเป็นที่ หลายคนก็บอกว่า ต่อสัญญาไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็บอกไปแล้วว่าต่อสัญญาไปแล้วคือถ้าเผื่อใครเป็นแฟนนาโปลีตอนนี้ก็ต้องรักโอซิมเฮนอย่างมากมายเลยแหละเพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าเขายอมต่อสัญญากับทีมไปอีกแล้วนะครับมันก็ทำให้ว่าไม่ว่าจะมีใครสโมสรไหนมาซื้อเนี่ย ตัวของนาโปลีจะได้ค่าตัวเต็มๆเป็นการตอบแทนสโมสรนาโปลีของวิกตอร์โอซิมเฮนนี่เองนะครับนักเตะที่เราหลายคนรู้จักกันดีอ้าวนะ ก็ทางสแตนดาร์ดเขาก็วิเคราะห์ว่าค่าตัวประมาณเจ็ดสิบเก้าล้านแต่ว่าผมมองแล้วนะแม่งร้อยว่ะ <laughs> ผมว่าแม่งร้อยอ่ะนะแล้วก็ตัวเขาเองนะตอนนี้สถานการณ์ เล่นให้กับนาโปลีวันนี้ถือว่าในฤดูกาลนี้ยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ นะยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ครับอ่าเล่นใน อ่าตัวของ การโชว์เซเรียอายิงไปเจ็ดลูกครับเล่นในแชมเปี้ยนลีกยิงไปหนึ่งลูกนะแล้วก็แอสซิสต์ไปสองนะครับถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าฤดูก่อนๆนี้พี่ไก่ยิงเยอะนะยิงทั้งยี่สิบหกลูกยิงโอ้ตอนนั้นปีที่แล้วยิงไปยี่สิบหกนะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีข่าวกับ Arsenal มาเยอะมากนะก็ บ่อยครั้งมากก็ต้องเดี๋ยวตามดูอีกทีหนึ่งว่าโอซิมเฮนนี้จะยังไงครับย้ายมาจากตัวลิวในฝรั่งเศสตอนนั้นย้ายเข้ามาเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะแล้วตอนนี้ผมว่าค่าตัวแม่งอยู่ที่เขาประเมินกันว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านนะของค่าตัวของวิกตอร์โอซิมเฮนก็เดี๋ยวต้องลองดูครับเพราะว่าพี่ต้าเองเนี่ย คงจะต้อง พยายามทำอะไรก็ได้ที่ จะต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของให้มันสมดุลในเรื่องของงบบัญชีของไฟแนนซ์น่ะนะเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบจากทาง เอฟ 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 ที่เราเคยรู้กันดีอยู่ว่ามันก็จ้องมองอยู่ว่าใครยังไงโดยเฉพาะ Arsenal ในจ้องมองเป็นพิเศษเลยนะครับหลังจากที่แม้กระทั่งการซื้อดาวิดไลย่าเราก็ใช้การยืมตัวก่อนนะมะยืมตัวมาก่อนแล้วก็จ่ายค่ายืมไปสามล้านแล้วเดี๋ยวซื้อฤดูกาลค่อยจ่ายอีกยี่สิบเจ็ดล้านนี่ก็เป็นเคสเบื้องต้นนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยว จะมีข่าวยังไงเกี่ยวกับนักเตะทั้งสามคนเพื่อเป็นการที่จะเสริมทัพไหมจะเป็นการเพิ่มอาวุธหนักไหมเพราะเราเห็นแล้วครับว่า ตอนนี้ประสิทธิภาพของ ของอาวุธของเราอ่ะเหมือนกับถูกจับทางได้อาวุธประสิทธิภาพก็จะไม่มีเหมือนเดิมถูกจับทางได้ถูกปิดซ้ายปิดขวาซ้อนสองซ้อนสามเงี้ยมันคงจะต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมนะครับพี่ต้ากับทีมบอร์ดก็คงเห็นแหละนะอ่าพูดถึง พี่ต้าก็พูดเลยบอกว่า เจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่อยู่ในกรอบเขตโทษและสามสิบครั้งเนี่ย ผมว่านะถ้าเป็นทีมอื่นน่ะ ไม่น่าจะเอาเราอยู่ <laughs> เขาให้เครดิตลูกทีมเดวิดมอยนะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งกองหลังกองกลางเขาถือว่าลงล็อกไง นะลงล็อกในการสกัดกั้นลงล็อกในการปิดพื้นที่นะครับแต่เราก็ยังมีโอกาสถึงสามสิบหนนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่ากองกลางของเราในการที่จะบัญชาแกบัญชาการเกมในการจ่ายบอลนะครับโดยเฉพาะกัปตันเอเลนกาดเมื่อวานนี้ถึงจะดูอึดอัดอึดอัดยึกยักยึกยักอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่าลูกเปิดของเขาเขาก็พยายามที่จะเปิดให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะครับแต่ว่ามันบอดกันเองอ่ะเออทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเขาบอกเลยบอกว่า ผู้สื่อข่าวถามพี่ต้าบอกว่าเนี่ย ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าบูกโยซาก้ากับมาร์ตี้มีอาการเหนื่อยล้าจริงหรือเปล่านะครับพี่ต้าก็ตอบว่าไงปะเขาบอกเลยบอกว่า ผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าสองคนน่ะยังหนุ่มยังแน่นอยู่ นะถ้าเผื่อสมมติว่าอายุสักสามสิบห้าคุณผมคงจะตอบสิ่งนั้นได้แต่ว่าทั้งสองคนยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะพวกเขามีพลังงานเหลือเฟือพวกเขาได้ไปต่ออย่างแน่นอนนี่คือคำพูดของพี่ต้า <laughs> เออพี่ต้าโอ้ยตอบดีอ่ะนะเฮ้ยยังหนุ่มอยู่ยังไปได้อีกนะผมเนี่ยผมไม่ได้ตอบว่าเฮ้ยมีเหนื่อยล้าอะไรไม่เลยครับเป็นการ support นักเตะด้วยนะว่าเฮ้ยยังไงบอสก็ยังยังยังอยู่เข้าข้างพวกเองนะเว้ยแม้ว่าวันที่เองฟอร์มจะตกโดยเฉพาะในรายของมาร์ตี้อ่ะนะก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันครับต่อหน้าสื่อพี่ต้าก็จะพูดอย่างนี้แหละเขาไม่ที่จะใช้คำพูดทำร้ายนักเตะเลยนะเป็นคำพูดที่ในการ support ต่างๆครับก็บอกเลยบอกว่าเห็นได้ชัดนะว่าเรามีเกมมากมายครับแล้วเราต้องปรับไปตามสถานการณ์นะเออก็คงประมาณนี้ครับ พูดถึงการเข้าและการออกบ้าง การออกบ้าง เดี๋ยวการออกเนี่ยตอนนี้มีข่าวแบบมากมายนะครับในช่วงมกราในรายของเซดริกโซเลสซึ่งตอนนี้รับค่าเหนื่อยกับเราอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วก็เซดริกโซเลสเองเนี่ยนะตอนนี้กำลังจะหมดสัญญาแล้ว นะครับกำลังจะหมดจะหมดสัญญาตอนนี้มีข่าวหรือว่าสองทีมใหญ่จากตุรกีนะครับก็คือเบซิกตัสแล้วก็ตัวของแท็บซอนสปอร์โอ้ชื่ออ่านยากมากนะตุรกีก็จะมีอะไรการลาตาสลายใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมีเบซิกตัสแล้วก็มีแท็บซอนสปอร์นะครับให้ความสนใจอยากจะได้ตัวเซดริกโซเลสครับแบ็กวัยสามสิบสองปีของ Arsenal ไปร่วมทีมในช่วงตลาดเปิดตอนมกราคมนี้นะครับก็ พี่ต้าจะเอายังไงก็ต้องลองดูเพราะว่าตอนนี้ หลังจากที่ มีอาการบาดเจ็บเนี่ย ได้เล่นแค่สองแมตช์ นะตัวของอ่าตัวของ เซดริกโซเลสยังได้เล่นแค่สองแมตช์เองนะครับแล้วก็ ตอนนี้พูดง่ายๆคือเป็นตัวเลือกอันดับสามอันดับสี่ไปแล้วอ่ะนะหลังจากที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้ได้ลงเล่นเพียงสองครั้งรวมแล้วประมาณหกสิบห้านาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ดูว่าจะยังไงครับแต่ว่า มันก็คงมีค่าตัวบ้างแหละอาจจะมีการระดมทุนบ้างแต่คิดว่าคงไม่เยอะครับแต่ที่สำคัญก็คือในการลดเพดานค่าจ้างนักเตะไงเพราะตอนนี้เซดริกโซเลสรับอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับแล้วก็มันก็ประหยัดไปได้อีกหกเดือนเอ้ยอีก หก สี่ สี่อีกยี่สิบสี่เดือนอีกยี่สิบสี่งวดอ่ะ <laughs> นะอีกสี่งวด ถ้าในกรณีที่ย้ายไปในช่วงของตลาดเปิดจริงๆนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าการขายนักเตะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะขายใครบ้างนะอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าที่มีข่าวตอนนี้ก็คือในเรื่องของเซดริกโซเลสมันก็จะช่วยเป็นการระดมทุนในการที่เราจะหาอาวุธใหม่ๆไหมหรือว่าจะหามิดฟิลด์ใหม่ๆไหม <laughs> ก็มีข่าวกับมิดฟิลด์ด้วยนะมีข่าวกับ ศูนย์หน้ามีข่าวกับกองหลังด้วยเออมีข่าวกองหลังด้วยเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูกันว่าเขาจะจัดสรรยังไงครับผมว่าความเปลี่ยนแปลงในช่วงมกราคมเนี้ยมีอย่างแน่นอนครับแล้วก็เออผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเผื่อพี่ พี่บึก พี่หมึกโทมัสปาเตเนี่ยถ้าเขาหายเจ็บน่ะ Arsenal จะปล่อยตัวไปแอฟริกันเนชั่นครับไหมหรือว่าถอนตัวไปแล้วอันนี้ถ้าเผื่อใครทราบข้อมูลชัดเจนก็ชี้แจงมาหน่อยนะชี้แจงมาหน่อยแต่ในรายของทาเครุโทมิสุนะครับยังไงไม่มีชื่อในการเตะกระชับมิตรในช่วงแมตช์ทีมชาตินี้อย่างแน่นอนและช่วงต้นปีนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้พักไปเลยนะเมื่อวานนี้ครับในช่วงของ ผมยังไม่เห็นจนกระทั่งนี้ผมก็ยังไม่เห็นภาพของพี่ กานิชาก้าในสนามเมื่อวานนี้ผลการแข่งขันมันเลยทำให้ลืม ลืมคอนเทนต์ลืมความทรงจำดีๆนะยังไม่ได้เห็นเลยว่าพี่กานิชาก้าอยู่ในสนามตรงไหนหรือมีพิธีการอะไรไปแล้วเนี่ยใครมีอะไรช่วยบอกหน่อยผมค้นหาไม่เจอนะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือภาพนี้ <laughs> สิ่งที่เห็นคือภาพนี้ ไม่ใช่บอยแบนด์ไหนไอตัวเจ็บแล้วนี่แหละ เนี่ยยืนหน้าสลอนกันอยู่นี่แหละเมื่อวานนี้ถ้ามีพวกนี้อยู่รับรองไม่แพ้ <laughs> นะครับไล่ตั้งแต่คลายฮาแวร์ดเลยเจ้าผอมฟาเวลวิเอล่าพี่หมึกโทมัสปาเตครับทาเครุโทมิยสุอ่ะให้ดูกันอีกครั้งจะได้หายเหงา นะอ้าวแล้วก็ในลายของมนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย เมื่อไหร่จะออกซิงเกิลไม่รู้ห้าคนที่มีอาการบาดเจ็บบาดเจ็บสี่แล้วก็ได้พักหนึ่งนะฮะก็คือเอามายืนถ่ายรูปเท่ๆให้เราหายคิดถึง <laughs> นะก็ภาวนาให้พวกเขาเหล่านี้ที่มีการบาดเจ็บทับทั้งทางวิเอล่าทั้งพี่โทมัสปาเต ยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ในข่ายของโทมิให้หายวันหายคืนนะกลับมาช่วยทีมได้แล้วเพราะว่าทีมตอนนี้ บอกได้เลย อืมหลวมๆนะหลวมๆก็ได้พวกนี้กลับมาก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับคาแวดการขาดเข้าไปคนหนึ่งพวกเราเห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับและได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมพี่มิเกลเดต้าถึงอยากจะได้คายฮาแวดมา เมื่อวานนี้ถ้ามีคายฮาแวดผมใช้เลยคำนี้และถ้ามีนะครับเราจะมีคายฮาแวดเข้าไปป่วนในเขตโทษ มันก็สามารถเล่นเลียดก็ได้โยนโด่งบ้างก็ได้ ปั่นป่วนได้อ่ะเข้าไปพิงเข้าไปชนเข้าไปแซะเข้าไปตึงๆกับกองหลังเขาบ้างเพื่อเปิดโอกาสให้กับ กองหน้าร่างเล็กอย่างเราอย่างเชฟซุสอย่างมาร์ตี้มีพื้นที่ได้บ้างแต่ในเมื่อไม่มีคลายแวดเราไม่สามารถเล่นได้เลยแม่งเจาะลูกเลียดอย่างเดียวมีโยนไปสองสามหนเองนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า คุณภาพของคลายแวด มันมีมันมีส่วนสำคัญกับ Arsenal ขนาดไหนไม่จำเป็นต้องลงไปยิงประตูนะครับเคยพูดหลายครั้งแล้วพี่ต้าบอกเขาไม่ได้หวังเลยแต่หวัง Impact ที่มันมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าของนักเตะคนใดคนหนึ่งนะนั่นคายแวดก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้สามทุ่มวันนี้ก็มีบอลเตะหลายคู่นะครับ แอสตันวิลล่าจะเตะกับเบอร์ลี่แล้วถ้าเผื่อแอสตันวิลล่าวันนี้ชนะ จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงและจะทำให้ลิเวอร์พูลลงเป็นอันดับสอง Arsenal จะลงมาเป็นอันดับสามทันทีนะเป็นอันดับสามทันทีใช่ไหมให้ดูก่อน เออต้องชนะหลายลูกนะครับถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อแอสตันวิลล่าวันนี้ที่เตะกับเบิร์นลี่อ่ะ เขาต้องชนะหลายลูกถึงจะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้เพราะตอนนี้มีสามสิบเก้าถ้าชนะเป็นสี่สิบสองเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ผลได้เสียเนี่ยเป็นรองลิเวอร์พูลแปดลูกต้องชนะเกินแปดลูกแหละถึงจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเพราะนั้นโอกาสที่เรายังไงก็หล่นมาเป็นอันดับสองมีครับเพราะถ้าแอสตันวิลล่าเขาชนะขึ้นมาตุ้มเขาจะขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วก็เราก็จะหล่นมาเป็นอันดับสามและอันดับสามพรุ่งนี้เราจะ ไปเยือนฟูแล่มในลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้วครับท่านนะก็รอดูนะ ฟูแล่มก็คงเห็นแล้วล่ะว่าเวสต์แฮมเล่นกับเรายังไงนะครับฟูแล่มเองเขาก็ต้องมีการบ้านที่ทำแต่ต้องมาดูว่าคุณภาพกองหลังกองกลางของฟูแล่มจะเก่งพอตัวเหมือนกับของเวสต์แฮมไหมแล้วก็ทางเราเองอ่ะ จะมีวิธีการเตรียมพร้อมไงเดี๋ยววันนี้รอฟัง บทสัมภาษณ์ของพี่ต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่เราจะจัดทีม ยกทีมไปฟูแล่มแต่ไม่ไปไม่ไกลไปไม่ไกลอยู่ในลอนดอนเหมือนกันนะไปไม่ไกลแล้วก็ความพร้อมของนักเตะจะมีใครบ้างนะนักเตะที่ล้าฟอร์มตกจะได้รับการเปลี่ยนตัวไหมได้การพักบ้างไหมก็ต้องเดาใจพี่ต้าโค้ชใหญ่ของเราประมาณนี้นะครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับไม่หนีหายไปไหนแน่นอนครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงจะถูกต้องถูกจริต ถูกใจหรือไม่ชนะเสมอแพ้ ยังคงมาพบกับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทุกท่านอยู่ทุกวันนะครับเผลอๆมีเสริมด้วยในการไลฟ์สด <laughs> ก็ติดตามดูแล้วกันครับเพราะนั้นกลับมาให้กำลังใจทีมกลับมาให้กำลังใจช่องกันด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดติดตามกดกระดิ่งนะแล้วก็ถ้าใครนั่นก็ใครสะดวกก็ เข้าไปดูย้อนหลังกันนะครับว่าที่ได้คุยกันแล้วเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างใครมีข้อสงสัยใครอยากจะถามอะไรก็เม้นเข้ามาแต่เม้นเข้ามาแบบสุภาพนะครับถ้าเข้ามาด่ากันเข้ามาอะไรผมก็ขออนุญาตดีดพวกมึงออกนะครับ <laughs> ก็เข้าใจตรงกันด้วยอ่ะฝากอีกทีสำหรับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องนะครับ เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับสามสิบบาทส่งทั่วไทยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับแล้วก็ผ่อนคลายสบายอารมณ์แมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดเลยเพียงแค่เปิดแล้วก็ปาดท่านจะได้รับความหอมเย็นชื่นใจจริงๆจากน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับสำหรับการให้กำลังใจกันเมื่อวานนี้โอ้ดีมากๆให้ไปดูย้อนหลังกันนะเมื่อวานนี้นะที่เราได้คุยกันชั่วโมงครึ่งผมว่าเราได้อะไรกันเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับถ้าใครยังต้องทำงานอยู่นะเดินทางด้วยความปลอดภัยถ้าใครยังอยู่ระหว่างการเดินทางครับง่วงดื่มเมาไม่ขับใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้ถึงที่หมายกันอย่างปลอดภัยในขาไปก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยมาลุ้นกันอีกที <laughs> นะแล้วก็ฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดครับส่งกำลังใจพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมรู้พวกท่านไม่ได้หยุดแน่นอนท่านทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติจริงๆครับท่านสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ